ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ถูห้อง ปูที่นอน อาจจะเซาแหบๆ จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ย่างขึ้นย่างลง ชั้นหนึ่งชั้นสองเนาะ นี่ผ้าม่านต้องจัดสวยๆ เห็นว่าข้อยเป็นผู้ชายเขาก็มักความงามอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ จัดมืองามเนาะ ร้อยครับทีนี้ อันนี้ห้องโกกินะครับ จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ตู้เสื้อผ้าที่เป็นเซ็ต แล้วก็เตียงนอน แล้วก็ที่นอนนะ เซ็ตนี้เลย อันนี้ของห้องน้องโกกิ ก็ใหญ่พอสมควรเลยพี่น้อง ก็ใหญ่อยู่นะครับ ก็จะเหลือคั่นห้องพี่น้อง รอช่างอลูมิเนียมมานะครับ รอช่างอลูมิเนียมมา อันนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ติดแอร์นะครับ เอ้า นี่ของน้องโกกิ เรียบร้อยสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ บัดทีนี้ ก็ดูดี ฮารุฮาราอยู่ อะไรอย่างนี้เนาะ เอาไปเบิ่งห้องต่อไปพี่น้อง ที่นี่ ชั้นนะครับ ชั้นใส่ถุงเท้า ใส่กางเกงลิง <laughs> ตู้ใส่ครัวในของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อันนี้ <laughs> นะครับ เพิ่งสั่งมาคือกัน เนาะ นี่ของบอสเนาะ กำลังประกอบ กำลังสิแล้วพี่น้อง แล้วก็ด้านใน ก็จะเป็นช่างกำลังจะติดนี่อยู่ เดี๋ยวไปอีกนึงพี่น้อง ที่ห้องน้องนัตตี้วันนี้ น่าจะเสร็จแล้วล่ะ โอ้ เสร็จแล้ว นี่นะครับ ห้องนอนชายโสด ห้องน้องนัตตี้ นะครับ เตียงนอนเพิ่น ของนัตตี้ก็จะเหลือแอร์นะครับ ที่เข้ามาติดวันนี้แหละนะครับ แอร์จะเข้าติดก็คือวันนี้เนาะ เอาห้องน้องนัตตี้ ส่วนห้องนี้ไม่รู้จะเป็นห้องใคร ก็ค่อยว่ากันเด้อ ห้องไงนี่ อ่ะ เสร็จแล้วห้องนัตตี้ ไปที่นี่เฮาก็สิไปเบิ่งตอนเสร็จของห้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด็ดบาด วิธีการประกอบเป็นแบบนี้ตัวนี้ ช่างทำวอลเปเปอร์ เอ้ย บัดทีนี้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ โทนดำนิดนึง แต่ว่าเป็นการนอนที่มีความสุขสำหรับคนกลางคืน โอ้ย บ่ถึง 2 ชั่วโมงดอกช่าง เจ้าคือฝีมือเถอะวะ สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าไง ไวครับ
ฝากผลงานด้วยเด้อครับ
ของนายช่างนะครับ ทางขอนแก่นพี่น้องเออ เบอร์โทรบอกไปแล้ว เออ ติดต่อได้ตลอด
ไปได้เบิดครับทั่วประเทศไทย
น่ะ เห็นบ่พี่น้อง ไปได้เบิดทั่วโจกโลกประเทศไทย เออ ฝีมือดีครับพี่น้อง บอกเลยว่าฝีมือดี งานเนียนนะครับ งานเนียนนะ งานเนียน เสร็จแล้วช่างเสร็จแล้วเราก็กวาด เดี๋ยวให้แม่ออมสินกวาดนะครับ มาชมห้องคุณชายบิ๊กกันทีนี้ อันนี้เบ็ดเสร็จคือแบบเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเลย อะไรเนี่ยมีส่วนร่วมอะไรเนี่ยฮะ นะครับเบิ้งพี่น้องมาให้นี่ นี่ บอสชอบโทนมืดๆจัดให้ นี่นะครับ ทีนี้ เป็นโทนเดียวกันหมดแล้ว นี่สวยงาม นะครับที่นี่ มืดตึ๊บโหลดไปนี่ เดี๋ยวป๊าป๊าส่งรูปให้อาบีก่อนค่ะ เดี๋ยวพอชัด <laughs> แต่ว่าสวยงาม เอาเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณนะคุณลองคนเพิ่นเหอลูกว่าเหอเบิ่งลวดคุณนะหัวเตียงนี่ตุ๊กตาลูกคุณเด้ <laughs> หมอนข้างกับห้องลูกคุณเด้ กวาดแล้วก็ถูก็ได้นี่แม่ กวาดแล้วก็ถูอีกรอบหนึ่งก็ได้ อะไรนะคะออมสินจะช่วยเหรอคะ กวาดบ้านช่วยช่วยนะช่วยแม่นะทำให้อาบิ๊กถือสวยนะ โอเคไหม โอเคไหมคะ เออดีทางให้แม่กวาดก่อนค่ะ เอาผ้าปูที่นอนปูแล้ว โอเคเสร็จแล้วใส่ ส่งในเสื้อผ้าว่างตรงนี้น่าสิเหมาะเนาะพี่น้องเนาะคันเอาไว้ในห้องมันก็แคบโพด ก็เอาไว้หมองนี่แหละเนาะหมองเล่าผาเล่าหมองใส่ชุดถือว่าเป็นห้องคอสตูมที่ใหญ่ที่สุดเลยคนที่ละห้องคอสตูม <laughs> บักใหญ่เลยนะครับ กวาดจนวิ่น คุณแม่นกกับแม่ออมสินถูจนข้านถูไปแล้ว <laughs> ใหญ่ไร เออ ไม่ต้องปิดหน้าต่างเผื่อฝนตกปิดผ้าม่านก่อนทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ถูห้อง ปูที่นอนอาจจะเศร้าแหบๆเล็กน้อยได้อพี่น้องเด้อ <laughs> ย่างหินย่างลงสั่นหนึ่งสั่นสองเนาะ นี่ผ้าม่านต้องจับสวยๆ เห็นว่าก็เป็นผู้ชายเขาก็มักความงามอยู่ได้ เห็นว่าก็ได้ เออ จัดมืองามเนาะ เร็วๆแผนกถู <laughs> เสร็จแล้วถูอันคาบกาวพี่น้อง คาบกาวกับคาบอันตีนสร้าง <laughs> คาบกาวกับคาบตีนสร้าง โอ้ยแผนกซอยก็ได้เอา เสียน โอ้ ยังไง ขยับออกมาลูกเดี๋ยวแม่ทำก่อนก็ได้ค่ะเร็ว
แม่จะเสร็จแล้วนี่
แม่เสร็จแล้วค่ะเร็วออกมา เอาตามนั้นจะมีประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ตกมาบ่ายพี่น้องมาที่นี่กะ ช่างแอร์ ช่างแอร์เขาได้ป่ะนี่ ตกบ่ายมา เออ <laughs> เนาะ เดี๋ยวลงไปหาช่างแอร์ข้างล่างกันนะครับ ช่างแอร์มาถึงแล้ว หนึ่งวันคนเราทำอะไรได้เยอะจริงๆ นะครับ เฮ็ดได้หลายอยู่เด้พี่น้อง ขนาดว่าเฮ็ดได้หลายก็ยังบ่แล้วอยู่ <laughs> เอา เดี๋ยวไปรับช่างแอร์กับพี่น้องข้างล่างนะครับ แอร์ห้องโกกิ แล้วก็แอร์ห้องนัตตี้ ข้างบน ไปดูกัน
ตัวข้างตัวอะไร
สายยาวจักเมตรอะไรเงี้ย คำนวณเบิ่งแล้วบ่
ก็ลงวัด ห้องนี้เนาะ
แม่น
ถูกต้องนะครับ
ปล่อยเพิ่นติดตั้งไปพี่น้อง ก็บัดแล้วแล้วเฮาค่อยมาเบิ่งว่าติดเสร็จแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ นี่คือช่วงภาคบ่ายพี่น้อง เดี๋ยวช่างเพิ่นติดแล้ว เราก็จะไปติดต่องานให้ผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่เฮาสิเล่น ที่เฮาสิใช้งานอยู่ที่แถว มข. อันละพี่น้อง เนาะ เรียบร้อยนะครับ ติดแอร์เย็นฉ่ำ อันนี้ห้องคนสวยนะครับ โกกิเบอรี่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ เย็นชื่นใจนะครับ ครบเรียบร้อย ไปไปเบิ่งของเทิงทีนี้ ห้องชายนัด เออ โอ้ ห้องชายนัดเย็นฉ่ำ อ้าว ใส่ดารีโหมด โอ้ อยู่นี่ เออ เออ เราต้องลองเทสเบิ่ง เออ อันนี้ห้องชายนัดนะครับ ห้องชายนัด เออ นี่ห้องชายนัดเด้อ